เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมสกายนะครับเราอยู่ในเกม Raft อีกแล้วนะครับหลังจากที่ไปเล่นเอาลาซนานเลยนะครับแทบจะไม่ได้กลับมาลอยคออีกแล้วนะครับผมโอ้หิวข้าวนะครับขอกินข้าวงามงามงาม โอ้ยพระอาทิตย์สวยเหลือเกินนะครับสำหรับวันใหม่ <laughs> นะครับโอเคเราอยู่ใน Raft part ที่2แล้วนะวันนี้เราก็จะมาออกเรือกันนะครับหลังจากที่เราอยู่บนเกาะนี้นะครับ โอเคเราได้ของมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน สดชื่นอ่ะต้มน้ำก่อน โอเคแล้วก็มีน้อง ปลาเล็กๆขอกินก่อนนะครับโอ้ยไอ้หลาม โอเคงำกินแล้ว ไม่สนแล้วใบเรือมันปิดยังไงเนี่ย <laughs> อ๋อโอเค โอเคครับปิดไปแล้วครับ ถ้าไอ้นี้รีมูฟใช่ไหมเรามีแบบ เดี๋ยว อุ้ยหลามอ่ะ นี่ขนาดอยู่ใกล้ฝั่งมันยังมาอีกนะ โอเคครับเราจะไม่ลงไปนะโอเครีมูฟก็รีมูฟครับนึกว่าต้องลงไปปลดข้างล่างนะโอเคไปกันดีกว่าครับคือเกม Raft เนี่ยนะผมก็จะพูดอีกรอบนะครับว่า มันเป็นเกมที่มีขยะลอยอยู่เต็มทะเลเลยนะโอ้ยแทบจะไม่สะอาดเลยเป็นทะเลที่ไม่ค่อยสะอาดเลยนะครับผม ก็ เราต้องเก็บขยะนั่นมาทำแพของเราให้มันยิ่งใหญ่นะครับผมก็คือการรีไซเคิลเกมนั่นแหละ <laughs> รีไซเคิลขยะที่อยู่ในทะเลนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะได้อะไรเรามาดูกันดีกว่านะเรา คือของมันเต็มตัวแบบนี้เราต้องหาพลาสติกกับเชือกนะครับ เชือกนี่น่าจะทำได้นะโอเคทีนี้ก็ต้องเก็บพลาสติกครับ ซึ่งขยะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเราก็หันเบี่ยงใบเรือสักนิดนึง ระหว่างที่รอขยะลอยมา <laughs> เราตกเบ็ดก่อนครับเห็นไหมเห็นอีกแล้วอ่ะนั่นไง ขวานั่นน่ะ โอ้โห น่าจะเป็นเรืออับปางนะครับผม โอเคเฮ้ยได้ปลามาแล้วโอเค ของเต็มครับ เก็บไม่ได้ของเต็ม เราต้องหาพลาสติกก่อนนะตอนนี้พลาสติกอยู่ไหน โอ้ขยะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะต้องมาแต่ฝั่งนู้นหรอหรือยังไง โอ้ข้างหน้าเริ่มมาแล้วครับ อยากจะเอาน้องป่าโยนเมล็ดออกไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาน้องปลามาย่าง จะได้กินนะครับ โอ้รอบนี้ได้ปลาตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่มากเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับเราก็จะรอปลานะ พลาสติก อึ๊บลากมา เชอร์ตี้ ไปอีกสักนิดครับ เชอดีนี่พลาสติกรัวๆนะครับ โอเค ได้แล้วครับ อุ้ยจะเลย แหมเราไปทางขวาดีกว่าครับ ทีนี้เราก็จะเอาเจ้ากล่องนี้วางไว้ เดี๋ยวเราจะทำเป็น safe zone ตรงไหนดี ไปที่นอนแล้วกันนะครับ ประมาณตรงไม่เอาดีกว่าตรงหัวนอน โอ้ยเรื่องมากอีกเลย โอเคเราจะไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทำแบบนี้ไปนะครับ อู้มีกล่องด้วยครับ มีกล่องด้วย ว่ายไปเอาครับว่ายไปเอามาโอเค อู้ของเต็มแต่เก็บไม่ได้ ลืมไปว่าของเต็ม จบแล้ว อุตส่าห์ให้ไปเก็บมา ไม่เป็นไรครับทิ้งไปครับทิ้งไปอันนี้ทิ้งไปนะ เฮ้ยเมล็ดเก็บไว้ได้เก็บมาก่อน อันนี้เก็บไว้เก็บโอเคนี่พวกนี้กินได้นะครับ โอเค เราไปทำการทิ้งดอกไม้ไป ให้มันเป็นขยะในทะเลเพิ่มไม่เอานะครับนี่คือถ้าเราไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวเราอย่าทำแบบนี้นะ มันจะสกปรกมากเลยนะครับผม โอ้น้องปลาเสร็จแล้ว ขอกินแล้วนะครับงำ อร่อย เหมือนปลาย่างเลย อร่อยเหมือนปลาย่าง มันก็ปลาย่างไหมครับ อุ้ย รีบกลับมาเร็ว จิ้มมันโอเค อุ้ย ใบตอง โอเค แหมใบตองเรียกใบตองใบกล้วย <laughs> นะครับ อึ๊บ นี่ได้พลาสติกมาเพิ่มโอเค รู้สึกว่ามันจะมีเป็นโต๊ะหนังสือใช่ไหมนี่โอเคครับได้พอดีเลยครับ เราจะเอาไว้ตรงนี้บนหัวนอนเหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ ทีนี้เนี่ย รู้สึกว่าพินเขียวนี้เราเอาใส่ไปในนี้ได้ใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับพินเขียวเนี่ยต้องเอาไปใส่ในไหนผมไม่รู้นะโอเค นี่มันจะมีตะข่ายที่เอาไว้ดักของนะใส่ไปครับ แล้วก็เชือกซึ่ง ลองใช้ใบตอง อู้ถังเพียบเลยฝั่งขวาถังเพียบเลยครับ โอเพน ไปขวาเลยลูกเอ้ยซ้ายดิขวาเลยล่ะ โอเคครับไปซ้ายกันครับนี่ ฉันจะเป็นราชาขยะให้ได้เลยนะครับ อุ้ยได้ของอะไรมาด้วยเป็นกล่องโอเคเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ตอนนี้ช่วง เก็บของเก็บของเก็บรัวๆเก็บรัวๆเลยจังหวะนี้โอเคแล้วก็เราก็ตรงไปเลยนะเพราะมันอยู่ตรงมากนะครับผม โอเค เนี่ยมันเป็นของอะไรอะ ลองเอามาถือไว้สิ มันเหมือนเป็นพัสดุอะไรสักอย่างครับ อ๋อแกะได้โอเค น่าจะมีอะไรดีๆนะครับ โอ้ถังใกล้ๆเลยแล้วก็ไกลๆนู่นไปให้ถึง ไปให้สุดไม่ถึงครับ ขอกินน้ำก่อนนะครับ โอ้โหสดชื่นอุ้ยอุ้ยโลมา น้องโลมาอุ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่มันฉลาม โอ้ น้องน่ารัก อยากลงไปเล่นกับน้องแต่มีไอ้ฉลามมันอยู่อะโอเคเรามาแกะของขวัญดีกว่านะครับ ได้เป็นโซฟามาครับหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งอะ เป็นกรอบรูปเหรอ แล้ว มันอยู่ไหน นี่ไงชัดเจนครับ มีอะไรที่ไม่ครับบ้าง โอเคมาดูตะข่ายกันต่อเราต้องใช้เชือกเรามีเชือกแล้วครับแล้วก็ตำปูนะครับแหม อร่อยเลยทีเดียวโอ้โหได้ของมาเต็มเลยครับ รับมาครับไม่รู้ครับ อันนี้เป็นเมทัลเป็นเหล็กก้อนเหล็กนะครับแล้วก็ อันนี้ต้องใช้ใบตอง ตอนนี้ยังไม่มีคบเพลิงด้วยใช่ปะ นี่โอเคเรามีอยู่ครับใช้ได้ใช้ได้ ทีนี้เราได้คบเพลิงมาแล้วโอ้มีถังโอ้มีที่ปลูกโอ้ครบเลย ครบเลยทีนี้เราได้ขยับขยายใช้สอยกันเต็มที่นะครับ โอ้น้องยังไม่ไปนอนน้องยังอยู่นี่ไงอยู่มืดๆอุ๊ยได้ปลามาแล้วอู้ รอบนี้ปลาตัวใหญ่มากครับ โอ้ย่างไม่ได้ด้วย ตัวใหญ่แสดงว่าเราต้องใช้ มันจะมีอยู่ครับผมเห็นแวบแวบ แวบแวบแวมแวมนี่ไง มันต้องใช้ไอ้นี่ มันคืออะไรอะดีบริก เราต้องหาแน่เลย นะ เดี๋ยวลองหาดูครับน่าจะอยู่ที่เกาะน่าจะมีแหละ ตอนนี้เราไปกันก่อนนะ เราได้ปลาตัวใหญ่มาโอเคเก็บน้องไว้ในนี้ก่อนเนาะ โอเค อุ๊ย มีคนกัดเรือ มีคนกัดเรือไอฉลามอุ้ย อุ้ยผมตกมา ฉี่หายอุ้ยรอดมาได้ โอเค ถือว่ารอดอยู่นะ อุ้ยลมแรงฝนจะตกแน่เลยเดี๋ยวหาสมอก่อนนะอยู่ไหนไหนเลยวะ นี่อยู่ในนี่จำได้โอเคต้องใช้หิน มีก้อนเดียว สิบไก่แล้วครับ เราหักขวาสุดกำลังแล้วกันเนาะ โอเคหักขวาสุดกำลัง นี่ถ้าเรานอนเรือมันจะพ้นเกาะไหมลองดูลองนอน โอเค นี่เป็นไงไม่พ้น แต่หิวมากครับ หิวมาก มีปลาไหมเนาะ ตกปลาก่อนครับ เหมือนแผลจะติด โอ้ยได้ปลามาแล้วได้ปลามาแล้วโอเค โอ้ยย่างได้ตัวนี้ย่างได้ โอ้ยหิวตกเยอะๆเลยนะตกเยอะๆตกเยอะๆตกมาเยอะๆ อุ้ยได้อะไรมา Lucky Cat แมวกวักโอ้เรามีเพื่อนแล้วครับ เรามีน้องแมวมาอยู่ด้วย โอเคตั้งไว้หัวเรือเลย Lucky Cat นี่โอ้โห ทีนี้น้องก็จะได้กวักสิ่งดีๆเข้ามาโอเคเรา ไปดีกว่า คงจะไม่ได้สำรวจแล้วครับเกาะนี้ Lucky Cat น้องทำอะไรอะน้องมานั่งกวักเรียกเฉยๆแล้วลูก จะมีของดีๆเข้ามาไหม Lucky Cat หวังว่าจะเจออะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผม อยากจะได้ หอกนะครับ นี่ไง ต้องใช้ stone นะครับแล้วก็เป็นพลาสติกนะ ใส่ stone ไปแล้วก็พลาสติกครับผม เรามีพอดีเลย โอ้เราได้อะไรเนี่ย เป็น น่าจะเป็นที่ผสมสีหรือเปล่า นะ เอานี้มาด้วยไหนๆก็จะได้แล้ว แล้วขนนก เราจะหาจากไหน อ๋อนี่ไงหอกหินซึ่งต้องใช้หินแล้วก็ต้องใช้พลาสติกนะครับ ไหน Lucky Cat ทำอะไร อ๋อเราทำตะข่ายมาแล้วนี่ใช่ปะ ไม่ใช่อันนี้ อยู่ไหนอีกเนี่ยอยู่อันแรกวะ ไม่ใช่ครับนี่โอเคเราใช้เชือกเนาะ โอเคงั้นเราผลิตเชือกให้หมดเลยครับ แล้วเราก็เอามาทำเป็นเจ้านี่ เดี๋ยวทำไมขยะมันลอยมาทางนู้น อย่าบอกนะว่าเพราะเรือกลับลำเมื่อกี้ ขยะมันก็เลยลอยมาจากทางนู้นมานี่ ชิบไก่แล้วครับแล้วเราจะกลับหัวเรือยังไงต้องหาเกาะอีกอุ้ย แตกแล้ว อุ้ยป่ารอบนี้ป่าตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กนิดเดียว เอ้ากินน้ำเค็มซะงั้น จบเลยครับ ก็ว่าอยู่นี่ไง เรือมันกลับลำจริงด้วยครับ ชิบไก่แล้วครับ กวักเรียกของเลยลูก ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้อง ย้ายใหม่ครับย้ายใหม่ย้ายของใหม่เลย ผมว่าผมจะทำตรงนี้มันเป็นบ่อดักของนะ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกอันมาติดไว้ตรงนี้ ข้างละ4อันเนาะ จะดีมาก โอเคเรางั้นเราทำเป็นช่องแบบนี้ไปเลยแล้วกันแต่ฝั่งนู้นมันไม่เป็นช่องแล้วดิ ฝั่งนี้มีน้องแมวน้องแมวคอยกวัก ถ้าตรงนี้เป็นกำแพงไปเลยเป็นห้องนอนเนาะ ทำกำแพงใช่ นี่ไงกำแพงทำได้ โอเคเดี๋ยวขอน้องแมวกลับขึ้นมาก่อนนะ Lucky Cat โอเคเราจะทำเป็นกำแพงไว้ตรงนี้นะครับซึ่งต้องใช้ ใบกล้วยเยอะแยะเลย โอเคตรงนั้นทำเป็นห้อง โอเคเอามาให้หมดจะปล้นให้หมดอู้ ได้มาเยอะเลยครับแต่ไม่ใช่ใบกล้วย อุ้ย เดี๋ยวทำไมมากินตรงนี้พอไม่มีแมวกวักก็มากินกันนะ คนเรา อ๋อนี่ขนาดมีกำแพง มันยังกัดได้เหรอ หรือว่าตรงไหนที่แมวอยู่น้องจะไม่มา น้อง เจ้าฉลามมันจะไม่มากัดหรือเปล่า ลองตั้งไว้ก่อนนะครับตั้งไว้เหมือนเดิมแต่ว่าแค่กลับไปทางนู้น ไว้ตรงกลางเลยอ่ะมาดูสิมันจะกัดเรือเราอีกไหมถ้ามันกัดอีกแสดงว่าไม่เกี่ยวกับแมวลักกี้แล้วครับ โอเค ดื่มน้ำสักนิดหนึ่ง ผมอยากแวะเกาะแต่ว่าคือแบบ สมอเราก็ทำไม่ได้เนี่ย เนี่ย อู้ดักของได้แล้วครับจะดักได้อีกไหมอู้ดักได้เยอะนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะทำกำแพงห้องนี้เสร็จก่อนนะครับผมจะทำเป็นห้องนอนเนาะ โอเค เดี๋ยวขอ กินน้องปลาก่อน อร่อย อร่อยกันเลยทีเดียวจังหวะนี้นะครับ ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย โอเคเราก็จะได้มาอีกหนึ่งกำแพงนะครับ โอเค เริ่มจะเป็นห้องครับมันต้องได้ใบกล้วยมาเยอะๆเนาะ โอเค เริ่มเป็นห้องขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของเราเนาะ สวยดีครับสวยดี นี่ได้มาเยอะเลย ทีนี้ฝนตกเราก็ไม่ต้องกลัวเปียกฝนแล้วครับ โอ้นี่จะเป็นหน้าต่างโอ้มีหน้าต่างด้วยลุงนี้ทำหน้าต่างด้วยก็ดีเนาะ เนี่ยหน้าต่าง ลุงนี้ทำหน้าต่างก็ดีครับเรารีมูฟได้ไหม ไม่ได้แล้วด้วยโอ้เสียดายใบตองครับ อย่าเสียดายเลยไม่เป็นไรหาใหม่ได้หาใหม่ได้ <laughs> หาใหม่ได้นะครับโอเค พังน้องไปเลยแล้วกัน ได้ของกลับมานิดนึงก็ยังดีครับโอเค ทีนี้เราก็จะทำเป็นหน้าต่างอะเนาะตรงนี้2บานโอเคแล้วก็เป็น กำแพงนี่สวยเลย แล้วก็ประตูโอ้มีประตูด้วย อ๋อมันจะเป็นประตูแบบนี้ครับ โอ้สวย นี่ โอเค แต่รู้สึกว่าทำผิดยังไงไม่รู้ <laughs> เหมือนแบบ เนี่ยประตูเนี่ยมันต้องหันไปข้างในเนาะ เรารีมูฟได้ไหม ไม่ได้แล้วด้วย ไม่เป็นไรครับงั้นเราก็จะอุ้ย เดี๋ยวขอเก็บกล่อง <laughs> ขอเก็บกล่องก่อนโลภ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  โอเคเราขอพังไปเลยแล้วกันเนาะ ทำพลาดทำใหม่ครับ เป็นประตูแบบ ไม้ก็ได้ อันนี้ต้องใช้ตะปูเยอะ ถึงจะเป็นสวยๆเราเป็นไม้ธรรมดาแล้วกันเนาะ เนี่ยเป็นไม้แตกๆ แต่มันก็ต้องใช้ตะปูเนาะ ใช้เป็นใบ มันก็ต้องใช้ตะปู <laughs> ต้องใช้ตะปูหมดเลยนะครับซึ่ง ไว้ก่อนแล้วกันนะประตูทีนี้เราก็ต้องทำหลังคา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  เดี๋ยวหาก่อน อย่างนี้ครับ มันจะติดใบเรือ ขอรีมูฟมาก่อน ถัง วิวเก็บถังมา โอเคโอ้ได้กล่องของขวัญมารัวๆเลยครับ ว่าเนาะ lucky จริงๆรู้แล้วมัน lucky ยังไง เอาปลามาย่างก่อนแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็เก็บนี่มา ทีนี้เราก็จะทำการสร้าง เป็นหลังคาขึ้นมานะครับ เป็นใบกล้วยดีไหมสวยๆ แต่มันดูไม่แข็งแรงเนาะ เป็นไม้แล้วกันครับเป็นไม้ โอ้ยยังขาดไม้โอ้ยพอดีเลย โอ้ สุดยอด ตุดยอดนะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็นไอ้นั่นอะสามเหลี่ยม นี่ นะครับน่าจะได้เลยมั้งแต่ต้องใช้ไม้ ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ โอเคทีนี้เราก็จะได้ห้องนอนแล้วครับเป็นตรงนี้เนาะ ไม่ธรรมดาครับทีนี้เราก็จะมีที่หลบฝนแล้วก็หน้าต่างเอาไว้ชมวิว แม่ เริ่มไปได้ด้วยดีแล้วครับ โอเคเก็บ <laughs> ใบกล้วยอุ้ยมืดแล้ว มืดแล้ว โอเคย่างน้องปลาต่อแล้วครับอุ้ย ไม่เกี่ยวแล้วครับไม่เกี่ยวว่ามันลักกี้หรือไม่ลักกี้แล้วมันมากินอีกแล้ว ไม่มีไม้ซ่อมด้วย น้องที่นอน นอนครับนอนข้างน้องแมว โอ้ยตื่นมาแบบหิวหิวเอากรรมเวรกรรมข้าวไม่มี เดี๋ยวขอกินข้าวอุ้ยมีมะพร้าวมะพร้าวน่าจะกินได้มั้ง ไม่ใช่มะพร้าวดิมะม่วง นี่มะพร้าวอันนี้ โอ้กินได้ครับเรียบร้อย นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยแสงสีชมพูนะครับ ตอนนี้เริ่มมาเป็นบ้านเป็นหลังแล้วนะแพของเราเนี่ยก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมคลิปจนถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกดแชร์ให้เพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยเกม Raft นะครับแล้วก็ยังมีเกมมากมายในช่องเนาะขอฝากน้องสกายไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม